คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างทำเอาหลายคนตกใจกันทีเดียวนะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะสภ.อุทัยธานีวิ่งไล่จับคนร้ายกลางตลาดเลยแต่สุดท้ายค่ะทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ถึงกับโล่งใจหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเฉลยนะคะว่านี่คือการซ้อมแผนจับคนร้ายไปชมภาพกันก่อนเลยค่ะ
เอามือสองข้างประสานท้ายทอยไว้ นั่งคุกเข่าลงไปช้าๆนั่งคุกเข่าลงไปช้าๆ สายตรวจตรวจค้น
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ค่อนข้างที่จะเสมือนจริงทีเดียวค่ะพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ชาวบ้านที่เขามาซื้อของในตลาดพากันแตกตื่นกับปฏิบัติการซ้อมแผนเผชิญเหตุป้องกันอาชญากรรมลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ภายในตลาดสดเขตเทศบาลเมืองอุทัยธานีนะคะที่ซักซ้อมกันเสมือนจริงจนเกือบจะได้เรื่องเพราะว่าก่อนที่เขาจะมาซ้อมกันเนี่ยไม่ได้มีการแจ้งหรือว่าประชาสัมพันธ์ไปยังพ่อค้าแม่ค้าในตลาดก่อนเหมือนที่เขาเคยทำทุกครั้งนะคะสำหรับแผนที่ซักซ้อมก็คือให้ผู้หญิงคนหนึ่งทำทีว่าโดนคนร้ายวิ่งราวกระเป๋าแล้วก็วิ่งเข้าไปในตลาดจากนั้นก็ให้ผู้เสียหายมากดปุ่มแจ้งเหตุค่ะซึ่งเสานี้เราเคยนำเสนอไปแล้วชื่อชัดๆก็คือ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ซึ่งนี่นะคะคุณผู้ชมเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะแจ้งเหตุไปยังสถานีตำรวจภูธรเมืองอุทัยธานีได้ทันทีและตำรวจจะออกมาช่วยเหลือภายในห้านาทีเท่านั้นที่สำคัญยังมีกล้องวงจรปิดที่คมชัดสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้เพื่อใช้เป็นพยานหลักฐานในการดำเนินคดีกับคนร้ายต่อไปนี่คุณผู้ชมนี่คือภาพจากกล้องนะคะถือว่าชัดทีเดียวค่ะพอเข้าสู่กระบวนการซ้อมแผนซึ่งผู้ที่แสดงเป็นเหยื่อได้กรีดร้องเหมือนเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นกรีดลั่นตลาดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ประชาชนที่เขากำลังจับจ่ายซื้อของกันก็ต่างพากันตกอกตกใจแล้วก็พากันร้องเรียกให้ตำรวจนั้นช่วยจับโจรกันโกลาหลทีเดียวสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมพอรู้ว่าเจ้าที่ตำรวจมีการซ้อมแผนแต่ละคนถึงกับบ่นนะบางคนก็บอกว่าหัวเราะเลยทีเนี้ย แม่ค้าคนหนึ่งคุณผู้ชมเป็นแม่ค้าขายปลาในร้านเขาก็บอกว่าครั้งหน้าขอร้องล่ะคุณตำรวจแจ้งหน่อยได้ไหม <laughs> นี่จะถือมีดอยู่ในมือนะจ้วงแล้วนะเนี่ยไปฟังเสียงแม่ค้ากันหน่อยค่ะ
ตกใจหรือยังไง
ตกใจมากค่ะแล้วก็ดึงลูกค้าเข้ามาหลบก่อนกำลังจะทอนเงินกันพอดียังไม่ได้ทอนเลยมานี่ก่อนเร็วๆแล้วก็พี่บอกช่วยตำรวจด้วย
เป็นเหตุการณ์เสมือนจริงนะสบายใจหายตกใจยังหายตกใจเอ่อ
ดีขึ้นแล้วค่ะแต่ครั้งหน้าแต่ครั้งหน้าของจริงหรือของเล่นมาบอกน้องก่อนนะ
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วโอเค
เดี๋ยวพ่อพ่ออาจจะช่วยจริงๆพ่อหนูเป็นคนทำปลาอาจจะโดนฟันได้
เยี่ยม เนี่ยเขาเรียกภาคีเครือข่ายครับ
ทำไมนะจะเอามีดฟันเลยเหรอ
ดีนะว่าเปลี่ยนมือกันให้พี่สาวไปทำแทนนี่กลับมานี่ถ้าอยู่ตรงนั้นแล้วช่วยตำรวจแน่
อ๋อ ถ้าถือมีดที่โดนแน่
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหเนี่ยเนี่ยจริงๆเรื่องแบบนี้นะ
คุณผู้ชม
คนที่เขาไวอะ
ค่ะ
อะไรที่อยู่ในมือในไม้ช่วยได้เขาจะช่วยนะและเปิดมีมีดมีอะไรอยู่ในมือเข้ามาซึ่งเป็นสิ่งที่เขาใช้ในการทำมาหากินอยู่แล้วเนี่ยเกิดขว้างไปขึ้นมาแล้วโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวนะ
อืม ค่ะ อืม นั่นน่ะสิ คือเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยปกติเขาจะถือมีดนะแต่นี่
แต่
<laughs> วันนี้โชคดีที่ไม่ถือมีด
โอ้
ก็ต้องบอกถึงเจ้าที่ตำรวจสภ.
ครับ
อุทัยธานีนะคะแจ้งก่อนนะเดี๋ยวชาวบ้านเขาตกใจคุณผู้ชมคะปัจจุบันเนี่ยทางสภ.เมืองอุทัยธานีเขาก็ได้มีการเพิ่มช่องทางให้ประชาชนแจ้งเหตุแบบเทคโนโลยีใหม่ค่ะผ่านเสาแจ้งเหตุ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ในการป้องกันอาชญากรรมเชิงรุก โดยพอเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมผู้เสียหายเนี่ยสามารถที่จะวิ่งเข้ามากดปุ่มแล้วก็จะเป็นกริ่งที่มีสัญญาณไซเรนร้องขอความช่วยเหลือพร้อมกับส่งสัญญาณไปยังห้องควบคุมก็คือห้อง ซี ซี โอ ซี ซึ่งจะอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการสภ.เมืองอุทัยธานีจากนั้นก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่สายตรวจเข้ามาปฏิบัติการที่จะช่วยเหลือทำให้สามารถจับคนร้ายได้อย่างรวดเร็วนะคะ
อืมครับ ก็เวลากดแจ้งเตือนนะครับเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็มีเสียงวอ
ค่ะ อืม
วอทำให้ทุกคนเนี่ยหันมาแล้วก็ใส่ใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็เพื่อช่วยเหลือคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก
ค่ะ อืม
ถูกอยู่ในสถานการณ์ที่ตัวเองช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วนะฮะแต่ก็ตำรวจซ้อมฮะซ้อมซ้อมเหมือนจริงไปนิดหนึ่งนะ
ค่ะ เหมือนมาก
เหมือนมาก